สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนพาเพื่อนๆเที่ยวนะคะ เรายังอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แอนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Pismo Beach ค่ะ เป็นเมืองที่แอนอยู่นะคะ เพื่อนๆ เราไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็น Senior Mobile Home Park บ้านของคนเกษียณนะคะ ก็จะมาอยู่รวมกันตรงนี้ค่ะเป็นย่านชุมชนย่านท่องเที่ยว
Glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it's just closer. Loving what I do
วานน้ำคลื่นขึ้นสูงอะค่ะ
and I'm
คนแถวนี้ก็ชาวบ้านก็มาดูถึงความเสียหายถึงพื้นที่นะคะ ตรงนี้ก็ทรายเข้ามาน้ำซัดเข้ามาหมดเลยค่ะ ก็คนเมืองนี้ก็จะพาน้องหมามาเดินเที่ยวริมหาดตรงนี้นะคะ พามาเดินเที่ยวมา น้ำขึ้นไปจนถึงนะคะเพื่อนๆ ซัดขึ้นมาสกปรกขึ้นมาหมดเลยค่ะตรงเนี้ย คนที่อยู่บ้านริมน้ำก็ กั้นไว้ไม่ให้เข้าไปที่โรงแรม อยู่ริมน้ำก็ดีอย่างหนึ่งแล้วก็ความอันตรายของธรรมชาติ สวยมากค่ะ Pismo Beach สงบร่มเย็นจริงๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาจะพาน้องหมามาเดินกัน แล้วก็คนสูงอายุเขาจะมาเดินกันนะคะ เดินออกกำลังกายกันที่นี่ วันนี้แอนก็พาเพื่อนเดินออกกำลังกายนะคะ เห็นความงามของตรงนี้ค่ะ วันนี้แอนหยุดค่ะ ช่วงนี้แอนหยุดได้หลายวันเลย แอนลดเวลาทำงานลงนะคะ ให้มีเวลากับครอบครัว เมื่อวานเนี่ยก็ดูแลคุณแม่ของสามีอายุ 99 ค่ะ เดี๋ยวจะลงภาพให้เพื่อนๆดูด้วย ก็กำลังจะปรับเวลาทำงานค่ะ ให้มีเวลา การใช้ชีวิตที่มัน balance ขึ้น เพราะว่าช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาทำงานหนักมากค่ะเพื่อนๆ แทบไม่มีเวลาเลย แล้วก็ไม่สบายด้วยหลังช่วง Black Friday มา ช่วงนี้จะ <laughs> ทำงานเยอะ ตอนนี้กำลัง เคลียร์กันอยู่ค่ะว่าแอนจะทำงานยังไง เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะคะ เขามีแทรกเตอร์มาตักทรายด้วย เดี๋ยวเราดูตรงนี้ด้วยค่ะ แทรกเตอร์มาตักทราย เด็กๆก็มาเล่นทรายกันนะคะ สนุกมากเลย ช่วงนี้เป็นช่วง long weekend ค่ะ ช่วง holiday ค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะ เพื่อนๆดูถึงความเสียหายความสกปรกนะคะ ขึ้นมาตรงนี้เต็มหมดเลย จริงๆตรงนี้จะสะอาดค่ะ เป็นทางเดินก็โรงแรม เนี่ยขึ้นมาเลอะหมดเลย ก็เป็น ธรรมชาติก็คือธรรมชาติ เราก็ต้องปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้ Pismo Beach ตรงนี้เป็นโรงแรมค่ะ ห้องวิวตรงนี้มี เตาผิงไฟด้วยเพื่อนๆ สวยงาม เดินชมวิว สดชื่นจริงๆค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ อันนี้โรงแรมริมหาดเลยนะคะ แล้วก็มองเห็นตรงนี้ วิวสวยจังเลย อันไม้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ยื่นออกไปในทะเลค่ะ ตรงนั้นคือท่าเรือค่ะเพื่อนๆ ท่าเรือ Pismo Beach ค่ะ ขนาดแอนอยู่ใกล้ๆนะคะแอนก็ไม่ค่อยได้มานะคะ ชีวิตแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่บ้านกับที่ทำงานเท่านั้นเอง วันนี้สามีได้คูปองพิเศษพี่เขยให้ เราไปทานอาหารกัน เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปทานค่ะ ประวัติของ Pismo Beach นะคะ เขาจะเป็นเมืองที่ ตรงนี้ค่ะจะมีหอยที่เรียกว่า clam จะตัวใหญ่มากค่ะ และจะสดแล้วก็จะอร่อยนะคะ แล้วเมืองนี้จะมี อาหารที่อร่อยคือ clam chowder ก็เป็นซุปหอยอะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้จะพาเพื่อนๆไปทานไปดูกันนะคะ แอนเคยทำคลิปไว้แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาดูละเอียดขึ้น แล้วก็น้องนก นกที่นี่จะน่ารัก อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ เข้ามาที่หาดยังใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่เลย ไม่มีใครใส่บิกินี่นะคะ ที่เมืองไทย ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ แต่ยังดีที่บ้านเราที่ตรงเนี้ยที่แอนอยู่แคลิฟอร์เนียไม่มีหิมะตกนะคะ เมืองที่แอนอยู่ไม่มีหิมะ เราจะหนาวแต่เราก็ไม่มีหิมะ
รัฐแคลิฟอร์เนียเมืองที่แอนอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อากาศจะดีมากค่ะเพื่อนๆ แอนสามารถสูดหายใจได้เต็มปอดค่ะ อากาศดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้หนาวเกินไป แล้วก็ไม่ได้ร้อนเกินไป เป็นเมืองที่ อากาศดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ
วุ่นวายแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้คือ Pismo Beach ค่ะ Welcome to Pismo Beach ค่ะ สนุกสนานค่ะ เพื่อนดูน้อง ดูน้อง น้องตัวโตมากเลย อีกาย ตัวใหญ่เหมือนเป็ดนะเพื่อนๆ เขาใหญ่เหมือนเป็ดนะคะ
แต่ที่นี่เขาอยู่ก็ปลอดภัยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ support เป็น $1 เสียงดนตรีแว่วมานะคะ ก็ศิลปินริมหาดค่ะเพื่อนๆ ผู้ที่สร้างสรรค์บรรยากาศริมหาด Pismo Beach ให้มีความสุขนะคะ เราก็มานั่งฟังอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ ก็ รู้สึกดีค่ะเพื่อนๆทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ก็ คุณสามีเองก็เป็นผู้สนับสนุน2รอบนะคะ ก็ให้กำลังใจกันและกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบรรยากาศครอบครัวอเมริกันนะคะ
That's a pretty good motel if you could stay over here.
เนี่ย เพื่อนๆโรงแรมเยอะแยะนะคะ มาพักที่นี่ พักผ่อนที่ Pismo Beach ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกัน แอนก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ขนาดแอนอยู่คนในเมืองนี้ แต่ว่าแค่ขับรถผ่านแล้วก็ไม่ค่อยได้แวะมาไม่ได้อะไร ต้องแบบพิเศษจริงๆค่ะ วันนี้สามีเขาขอออกจากบ้านเถอะ ช่วงที่แอนมานะคะ เป็นช่วงหลังเทศกาล คริสต์มาสค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้าปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น holiday ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากันเยอะมากค่ะ Pismo Beach ก็เป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งนะคะ ของนักท่องเที่ยวค่ะ คนที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียตอนเหนือแล้วก็ตอนใต้ก็จะแวะมาเที่ยวตอนกลางค่ะ เพราะว่า Pismo Beach เป็นภาคกลางของแคลิฟอร์เนียค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นช่วงร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นขายของที่ระลึกค่ะ สปาคาเฟ่นะคะ เป็นอีกร้านที่ได้รับความนิยมค่ะ นี่มีซุปหอย clam chowder Calamari แต่เดี๋ยวเราจะมาร้านนี้นะคะ คนที่อยู่เมืองนี้จะนิยมร้านนี้ค่ะว่าเป็นร้าน sit down ได้นั่งสบายๆค่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องไปจองคิวกันค่ะ
We're gonna walk over there and see if they're opening the patio yet.
เซอร์ไพรส์มากันมากนะคะ เข้ามาแล้วก็ได้โต๊ะเลยค่ะ เราได้โต๊ะเลยเดี๋ยวมาดูกันค่ะทานอะไร ก็เหมือนเดิมนะคะ สามีสั่ง Fish and chips นะคะ สั่งแค่2ชิ้นนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้ช่วยนะคะ ปกติจะสั่งหลายๆชิ้นกัน แต่วันนี้ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นของแอนนะคะ สลัดค่ะ เพื่อนๆดูน่าทานมากเลยเขาจัดมาสวยมากเลยค่ะ มี bread มี butter ให้ แล้วก็มี อะโวคาโด น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวแอนใส่ราคาไว้ให้นะคะ มาเมนูนี้น่าทานมากค่ะ ร้านนี้แนะนำนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่มาด้วยนะคะ ร้านนี้จะนั่งสบายค่ะ อีกร้านหนึ่งได้เป็นร้านแบบสไตล์วัยรุ่นค่ะ ก็ ซื้อแล้วก็นั่งหาที่นั่งทานได้เลย แต่ตรงนี้จะมีที่นั่ง sit down ให้เรานั่งสบายๆเบาะนุ่มๆนะคะ อาหารน่าทานมากค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแอนทานก่อนนะ เนื้อขาวมากเลยนะคะเพื่อนๆ
8.25.
เพื่อนๆคะเวลาเราทานอาหารที่ต่างประเทศนะคะ ที่อเมริกานะคะ เมื่อเราได้บิลมานะคะ เราก็ต้องคำนวณว่าเราจะให้ทิปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ที่ความพอใจของเพื่อนๆค่ะ 15 20% อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเนี่ยแล้วก็กดเพิ่มไปแล้วเขาก็จะชาร์จตรงนี้ไปนะคะ อเมริกาเราต้องให้ทิปพนักงานด้วยนะคะ เป็นธรรมเนียมเขานะคะเพื่อนๆถ้าเรามานั่ง restaurant ที่ sit down อย่างนี้นะคะ อันนี้คุณนี่เราก็คำนวณนะคะว่าเราจะให้เขากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องเขียนไปในบิลค่ะ
$38.38.
How many percent?
15.
15. How regular start here?
That's the bottom.
Bottom 15 in bottom.
That's the minimum.
อ๋อ คนเยอะมากค่ะ ตอนนี้เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ไปเดินก็จะเข้าเพื่อน Visitor Center ตัวใหญ่มากเลยค่ะ น้องตัวใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยมากค่ะ ท่าเรือปิดนะคะ วันนี้ Pier close ปกติเราจะเดินไปจนสุดได้เลยนะคะ แต่วันนี้เขาปิดแค่ตรงนี้ค่ะ เป็นเพราะว่า น่าจะน้ำขึ้นสูงค่ะ น้องนกเยอะแยะเลย
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up.
They're standing water,
Working all the time, make it dollar.
but they're not doing
Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, I'm glowing so bright, I'm going solo.
เป็นภูเขานะคะ
I'm riding high and it just goes up.
ที่อเมริกาค่ะ
Loving what I do and I know nothing gets me
Pismo Beach แคลิฟอร์เนียค่ะ
down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, oh,
เพื่อนๆเห็นข้างล่างเปลือกหอยไหมคะ
oh, I like it better when we all get loud.
นี่เปลือกหอยนะ คะ
I feel the goodness all around, all around. Like, oh, oh, I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. Feeling like a top down summer. I've been on the rise, it's a come up.
เพื่อนดู
No, I don't gotta try, I'm a natural stunner. Hitting home runs like a baseball runner.
เราเล่นเซิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ
Yeah, I just go up, never coming down, down. Good things show up, got me saying wow, wow. Oh, wow.
ชอบมากเลยอะ
Glowing so bright, I'm going solo. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do And I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa.
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไงแอนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีๆกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันผิดพลาดไป ก็ขอให้มันจากไปพร้อมปีเก่า สำหรับวันนี้แอนขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านนะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกคนค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องให้กำลังใจกันและกันตลอดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแอนจะมาทำคลิปที่อเมริกาต่อไปค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าแอนมาอยู่อเมริกาเกือบปีแล้ว แอนเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like whoa, whoa. I'm feeling good now.